สวัสดีครับอยู่กับผมครับเปาสายบันเทิงครับ วันนี้ก็มาบุกเขียงเขียงเนื้อของพี่โจ Channel นะครับ ขุนนี่เขามีฉายาด้วยขุนกระบี่สายจวด อันนี้ก็ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเนี่ยก็มาเขาเรียกว่ามาอุดหนุนพี่แกได้ เนื้อสดนี่เนี่ยดู ถ้าคนรู้จักแบบยุคแรก ๆ ของยูทูบเบอร์นี่เนี่ย หน้าตาพี่แกประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขึ้นช่องให้ แต่ช่องแกน่าจะใหญ่กว่าช่องผม ไปไป
มาเด้อมาเด้อ
ไปดูไปดู
ซอยจูซอยจูก้อยขมเอ้า
อ้าวสวัสดีครับพี่โจ
เอาสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่
โอ้ นัดกันสิบเอ็ดโมงทำไมมาถึงบ่ายโมงเนี่ย แบบไหนเราก็ซอยเนื้อรออยู่นี่
รถติดรถติดรถติดไอ้
โอ้จะไม่ติดกันกลับมาไม่ได้นะ
อันนี้
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไอโจ Channel
อันนี้ช่องอะไรนะ
เป่าสายบันเทิงครับ
อ่า สวัสดีครับ เออช่อง FC เปาใส่บันเทิงทุกคนนะครับผม
อันนี้ก็จะมีหนังนี่หนังกีวะนี่
เออ
นี่ครับ อันนี้มัดมัดเท่าไหร่ครับนี่
มายี่สิบบาทครับ
โอ้
สามพันห้าสิบ
ถูกนะนี่
เราขายแบบดัมดัมแบบดัมเซลอะ
โอ้
ใช่
เดี๋ยวกลับ
ไม่ไม่ไม่เราเคยมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหม
เคยมาแล้วครับเคยมา
รอบแรกแล้วมามาทำคลิปอะไรนะที่ว่ามา
กินกินส้มตำอยู่นู่นน่ะอยู่คลองอยู่คลอง
แล้ว คนติดตามเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นเพจนี้ยังไม่ได้ทำนะเพจนี้ผม <laughs> ผมลบทิ้งตอนนั้นแต่แต่ว่าทำไอ้ช่อง
เหรอ
YouTube มันก็ขึ้นตอนนี้มาเป็นเจ็ดหมื่นแล้วมั้งพี่
ว้าว
แต่แต่ว่า
แสดงว่ามาตรฐานอยู่นะ
มาตรฐานอยู่มาตรฐานอยู่
เออ ออกจากเราเนี่ยได้ดีทุกคนนะเนี่ย
คือคือคือ อันนี้ อันนี้อะไรนะพี่
อันนี้เป็นหนังต้มครับผม หนังต้มสุก
หนังต้มโอ้
อันนั้นคือสี่สิบบาทนะนะ
โอ้สี่สิบ
บอกราคาเลย
อันนี้สี่สิบถูกนะเนี่ย
สี่สิบบาทครับ ราคาสี่สิบบาท
อันนี้โลหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลหนึ่งไอ้สองร้อยเก้าสิบครับ ขายที่ร้านนะ แต่ถ้าเปานี่ก็จะพิเศษหน่อยนะ
สอง ห้าร้อยแฮ่
ไม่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 กิโลละสี่ร้อยก็พอแล้ว
ไปไก่ตีนไหม ฮะ ตีนจกตาแม่งได้ปะเนี่ย เอ้า ทะลึ่งทะลึ่งตัว
ห้าร้อยมันแพงหมด
อ๋อโอ้พิเศษอันนี้ อันนี้เขาว่าเขาจะทำสามสามสามเมนู
นี่นี่มา มาดูมาดูครับ ผมมีเมนูนำเสนอสามเมนูครับ ตอนนี้จะทำเมนูก้อยคาโคงให้ดู
ครับผม
ให้ชิมไม่ใช่ดูหรอกให้ชิมรอบแรก
ให้ชิม
ก้อยคาโคงก่อนเออเดี๋ยวจะก้อยแบบเต็มเต็มคาราเบลเลย ตอนนี้ขอสับเนื้อก่อนแล้วก็นี่พวกเครื่องในพวกเนี้ยครับ
ครับอัน
เราจะซอยใส่ด้วยกันเลยให้เปาชิมเขาบอกว่าอยากชิมซอยจุอะไรพวกเขาเดี๋ยวจัดให้ทุกทุกแผลครับ
ครับผมครับ
เราเอาญาตสับเนื้อก่อนแล้วกันมาดู
โอเคครับ
อ่ะครับเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวจะให้เปาสายบันเทิงชิมนะครับเฮ้ยผักเราอยู่ไหนวะมามาเดี๋ยวลองชิมดู
ครับผม
เปาสายบันเทิงนะครับ จะลองชิม อันนี้เป็นเมนูแรกนะทุกคน เพราะว่าเรามีสามเมนู
อืม
เดี๋ยวบอกว่าอร่อยเอาเรื่องจริงเลย อย่าโกหกคนดูรู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกินตับแล้วน่ะ อืมกินตับเฉยเลย
อื ม
เป็นไง
สุดยอดครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมดูนี่มันจริงหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอลองชิมดูจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่
อร่อยครับ
อันนี้ที่ยาวๆนี่ไม่ใช่เลยนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นไอไอเขาคันเทน่าไหมพี่น้อง
คันไทนาคันไทนา อร่อยครับ เนื้อสด จริงๆนะเนี่ยขนาดขนาดตั้งแต่
ของผมอร่อย
ตั้งแต่เปิดร้านแต่ตีห้านี่ดูดูนาฬิกา
อืมกี่โมงละ
สิบสี่สิบสี่
ใช่ตีห้ามาบ่ายสี่โมงแล้วจะอร่อยตรงไหน
อืม อร่อยเนื้อยังสดอยู่เลยครับ
อืม
อืม
อืมโอเค เดี๋ยวเมนูต่อไป
ครับผม
ไปอืม
อืม
ยังจริงเลยว่ะเพื่อน
บอก
ท้องน่าฮักน่าฮักเนาะ
อืม มึงก็น่าเกลียด
บอกจะไปกินเหรอเนาะบ้าเหรอ
อืม
นั่นถึงยังเลยของดีทั้งนั้น
นวลเดียว
ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อที่เราแฝงขายนะครับเนื้อตรงนี้หน้าร้านครับผม
ถ้าถ้าถ้าชุดหัว ไอหูหางนี่
เราขายแค่ร้อยห้าสิบาทครับ
ประมาณ โอ้ร้อยห้าสิบ
แมนหางแล้วก็รวมเนี่ยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาท ขายไม่แพงอันนี้จะเป็นชุดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะอูเพีย อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งของบ้านถาวรนะ
เดี๋ยว
อันนี้ผมให้เครดิตเขานะเนี่ย ดู
อันนี้จะมีเกียร์
เขาเตรียมมาครับผม อ่า มีเพี้ยมีพริกมีกะเพรา
โอ้
ผมให้เบอร์หนึ่งบ้านถาวรเลยเขาทำอร่อยมาก แล้วทีนี้กูคือบอกไทยวะ
นั่นถือหางกันเข้าไป ภาษาท่องภาษาจีนภาษาอีสานก็ว่าเป็นแล้วบอกคนกรุงเทพไง
แล้วทีนี้ผมชอบนะผมมาเขากินเนี่ยผมมาเขาเฮ็ดเราผมมาเขาเฮ็ดเรากินเราลูกค้ากินเราเขาชอบนะครับบอกเลย
เออเนี่ยผมไม่เคยเจอนะ
ไม่ได้โกหกเดี๋ยวลองมาชิมดู
อืม
เนี่ยเขาหมักไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวก็ทำให้ดู
อ๋อ
เออ
ผมไม่เคยโกหกนะ
อร่อย
เฮ้ยผมไม่เคยโกหกแฮ่
แฮ่ดิ
ผมไม่เคยเจอเมนูนี้จริง ๆ นะ
เออลองดูลองดูเดี๋ยวเขาทำเดี๋ยวไปเอาเอาชามมาก่อน
ส่วนมากก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอูเพี้ย
อูเพียอูเพีย
อูเพี้ยโอ้ก็ไม่ต้องไปต้มไม่อะไรใช่ไหมพี่ อ๋อคือซอยแล้วก็ต้ม อันนี้ก็ต้มเปื่อยหรือว่าแค่พอเนื้อเนื้อเนื้อมันสะดุ้ง อ๋อ โอเคครับ อันนี้ต้มนะครับ อันนี้ขายถุงเท่าไหร่ไอ้
ชุดแล้วแต่สั่งครับผม
โอ
นี่ครั้บ เป็นชุดแห้งนะครับ ต้มสุดชุดแห้ง
โห
อ่า ชุดแห้งครับผม แล้วแต่สั่งลูกค้าสั่งเท่าไหร่เราจัดให้ได้หมดครับผม
คือน้ำลายเลยเนี่ยมันเหมือน
อืมส่วนใหญ่เขาจะสั่งหกสั่งหกสิบบาทเด้อพี่น้อง
ใช่ เพราะว่า
นี่นี่เขาเราจะมีหนังเขานี่
ใช่บาง
เจนหนังเปื่อย
บางร้านมันไม่มีบางร้านมีแค่อะไรนะปอดกับอะไรนิดหน่อยแค่นั้นเอง
อ่า ของเราจะจัดเต็มให้ครับผมคือต้มนี้ต้องจัดเต็มนะครับ
ใช่ใช่ ร้านแรกเลยเนี่ย ที่ผมเห็นเงี้ยเอาจริง
จัดเต็มครับผม เราทำเขียงเองครับ เดี๋ยวมาดูน้ำซุปด้วย นี่นะนี่ดูน้ำซุปน้ำซุป
คือคือผมไม่ได้อวยนะพี่คือว่าผม
นี่ อ่าตามหลักความจริง ถูกไหม
ใช่
อันนี้คือน้ำซุปของเราครับ น้ำซุปนี่สีข้นๆนี่คือเป็นเราใส่เขาเรียกว่าใส่น้ำขี้โพนนะครับ ภาษาอีสานน้ำขี้โพนครับพี่น้อง
เพียใช่ไหมพี่
อ่าเพี้ยเพี้ยอ่อนเพี้ยอ่อนนี่อ่า
ตัวเพียตัวเพียอ่าครับ ก็มี
อันนี้ไม่ใช่กล้วยนะนี่
ไม่ใช่ก้อย อันนี้เป็นสูตรหมักพิเศษของเขาแล้วนี่
ใช่ครับเป็นสูตรย่างซี่โครงอ่อนวัวครับผม หากินยากมากเลยนะ
มี
เขาเรียกว่าย่างหนุมานคลุกฝุ่น
เออ
อ๋อ ใส่ใส่ข้าวคั่ว
รู้ไหม
ใส่พริกป่นแล้วใส่อะไรอีกบ้างครับนี่
ใส่แค่เกลือแค่นั้นครับ
โอ้ยมึงก็จะบอกให้ไปไอ้อ่านในไอ้นั่นเนี่ย
อ๋อ เอาสูตรสูตรวะ
เออ ขอไอ้ทักมาถามใน
อืม inbox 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 inbox
inbox เอ อโอ้ยบอกหมดแล้วทางมันต่อ บ่ลาบอกเลยซื้อๆเออนี่นะครับ สูตรเด็ดนะครับ ย่างคือลูกค้าติดใจขายอยู่หน้าร้านนี่คือพ่อพ่อขายพี่น้อง
นี่ครับ พลิกแล้ว
อ่า
โคเลเนี่ยนะ
โคเลโคเลโคเลครับ
อืม
นี่บอยอาจารย์เอิ้นกินข้าวโค้ง
กินข้าวโค้งครับนี่
ขาโคงขาโคงเลยนี่
บ่เคยพอแกได้เกิดมานี่ขนาดลูกเล่าอีสานนี่ครับ
ครับผมเอากินโออิชิ
ที่ของเจ้าอยู่นี่
เอ
ก่อนครับ
อ
อ่านี่ละได้แล้ว
อืมเอาแต่ตั้งผมไม่เอา
ผมหยอกแล้วอย่าอย่าให้ผมนะ
เออบ่บ่เอา
เสิร์ฟแล้วครับผมนี่
โอ
ซี่โครงอ่อนวัวครับผมอ้าวเปาสายบันเทิงจัดลงไปเลยครับ
้
ผม
โอ้
นี่มันต้องยังสี่แหม่แหนกันใช่ไหมนี่เขาอยากบอกอย่างหนึ่งว่าลูกพี่เขานี่คือมือเบอร์หนึ่งการเห็นนี่เลย
แท้ของแท้ เบอร์หนึ่งเหรออ๋อ
แมนเพิ่นเห็นเก่งมาก
มาครับ เอาเลยเบอร์
จะมึง
เออ
หนึ่ง
เอาเรื่องแฮนนี่คืออย่างนอน
แหน
แบบคำว่าแฮนนี่เด้อพี่น้อง
บอกภาษาอีสานเห็นหมายถึงว่าแทะนะ
เข้าใจอยู่แต่คำว่าอันเอาให้แฮนนี่คือมันมีเดียวเดียวได้แฮนนั่นเอาเอาเอาเนี่ย
บอกหมายถึงว่าแซ่บนะกินเออกินเก่งนะมันนี่ครับเป็นไง
เออ อื มอืม
สูตรไอ้นี่คุณก็บีซาโร่เขาทำนะครับ
คุณระบีมักบ่เนี่ย
แมน
คือแซ่บเขาเนี่ยคุณระบี
แมนเขาเป็นคือเขาเป็นสายสายแบบหมักโดยตรงเลย
อืม
ส่วนผมจะเป็นเออ
ความ เผ็ด
เป็นต้มขมผมเนี่ยเฮ็ดต้มขมแล้วก็เป็นลาบก้อยนะครับผมส่วนเท่านี่คือ
ความนัว ความหยังเข้ากันเลยเนาะ
เป็นเมนูนี่แหละเอที่เป็นเนี่ยหมักซี่โครงอ่อนนะครับ เอเขาจะทำเนี่ยคุณบิซาโรเซแซมาเลยนะนี่ครับเป็นอูเพียครับผมนะที่ทางร้านขายดีครับขายดี
แนะน
เออแนะนำเป็นเมนูแนะนำของทางร้านครับ เอาว่าข้าวเหนียวจะกินครับเอาข้าวเหนียวมาบอกมั้ง <laughs> อันนี้เปาสายบันเทิงเขาเคยมาหาผมรอบหนึ่งแล้วเรื่องที่เบ้าเรื่องกับเบ้าอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ เอาแล้วเอาอีก
เออเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ดังคนติดตามสองร้อยกว่านะมาหาผมนะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ดังแฮ่
ผมก็ดังอยู่ตอนนี้เห็นในเพจคนติดตามเยอะขึ้นฟีดตลอดดิ
ครับผมขอบคุณครับ
เออก็ถือว่าโชคดีครับผมมาขอดีใจ
ต่อไปก็จะ
ครับ
ด้วยครับดีใจด้วย
ขอบขอบคุณ
ต่อไปก็จะเปลี่ยนจากจากเปาเป็นผู้แล้วทีนี้
อ๋อแบบเป็นผู้
มันดังมากไง
ดังมาก ก็ก็เอาเอาจริงนะ คือผมก็นัดพี่โจมานี่แหละ คือเห็นแกเปิดร้านเนื้อ ผมก็ว่าอะกะว่าซอยจุกินเฉยโอ้โหแกต้อนรับดีว่ามีจุคาโคง
ไม่อย่าใช้คำว่านัดได้ไหมมึงจับจูดดีกว่าไหมไอ้เดี๋ยวผมจะไปหาเจ้าคนนัดกันเขาต้องเอ่ออาทิตย์หนึ่งหรือว่าสามวัน อันนี้เดี๋ยวตอนบ่ายผมไปถึงนะมาเดินเอาเอฟยูทูบเบอร์สิมาหากูอีกสามมือเอ้ยอีกไอ้ตอนบ่ายนี่ว่าเลย
เอะเอะ
คุณกระบี่แซ่บครับว่ะ
เออ
อืม
เอว่าเออมากกับมากตัวหนึ่งเออโอเคก็เราก็เตรียมเมนูให้นี่แหละครับมี
ผักหนังสุดยอดเลยว่ะ
ไง
สี่เมนูครับผม
เดี๋ยวบีบ่ตัว
แต่ถ้ายูทูบเบอร์ท่านไหนอยากมาหาหรือว่ามากินมาซิมซอยจุหรือว่าลาบก้อยซอยต้มร้านผมนะครับสิมีเมนูเด็ดๆย่างอ่าย่างซี่โครงอ่อนนะครับ ผมแล้วก็นี่ครับ
อ่า
เป็นเมนูอหย่าง
เพื่อนว่าอูเบียครับ
อ่าอูเพีย
อูเพียอูเพีย
แล้วก็ต้มขมสูตรผมเลยนะครับ แล้วก็ลาบก้อยขาโครง
ต้น นี่ดู
แต่ได้ขาโครงต้องบอกล่วงหน้านะครับ อ่าปกติก็เป็นลาบก้อยใส่ถุงธรรมดา
บ่เคยกินกระดูกอ่อนงัวมันแซ่บอะไรเนี่ยมันกึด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 ดีเลยว่ะ
แซ่บครับผมนี่ครับ
นึกว่า
อืม
หนุมานคลุกฝุ่น
อนุมานคุณปุ่น
อืม
อ้าว
เมนูนี้หารู้ว่ากูปุ่นใช่ไหมเพิ่งตั้งบ่เดี๋ยวนี้ช่วยจีว่าซื้อเมนูเลย
มาจากอิสราเอลเลย
โอ้ยมัน
มันใหญ่ไป
ว่าแม่
ไปเห็นข้างเกาหลี
โอ้ยว่าแม่อิสราเอลบ่
เอา
บอ
โอ้ยคันยังสั่นกันเป็นแม่ลำผิดตัวลูก
มันมาจากเกาหลีลูกพี่
โอ้ ย
นี่ครับก็ถือว่าพี่โจต้อนรับอย่างดีมากเลยถ้ายูทูบเบอร์หรือว่าคนไหนที่เห็นคลิปผมแล้วก็พี่บิ๊กสุรินทร์น่ะเขาคิดถึงอยู่เขาเขาบอกว่าอยากให้พี่บิ๊กสุรินทร์เออ
โอเคครับ เดี๋ยว บิ๊กสุรินทร์นี่เรื่องอันนี้รู้จักกันไหมถาม
อืม
เออเดี๋ยวเออแบบไหนเออแบบไหน
ฝากด้วยบิ๊กสุรินทร์
อ่า
เออ
แวะมาที่นี่ด้วยคุณกระบี่ยินดีต้อนรับแล้วก็ศิลปินเลี้ยงหมูครูอ่วง ยินดีต้อนรับ
เออเออ
นี่เดี๋ยว
แวะมาได้
บอกให้ขาด
แจมกีตาร์กันได้ครับ
ใจไหมถามว่าใจไหม เราอะใจไหม มึงจะฆ่าวัวเขากินตัวหนึ่งได้ไหม
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเข้าไปดูช่องพี่โจด้วยนะครับช่วงนี้ระบบเขาปิดการมองเห็นช่องพี่โจอยู่แต่ว่าเขาก็น่าจะเปิดการมองเห็นเยอะกว่าช่องผมครับ
อ่าใช่
ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็อำลาไปด้วย
โอ้ถือว่ามากอยู่นะ
เป็นชั่วโมงอยู่เฮ้
โอเค ยังไงก็ฝากไว้ครับผม
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเลยที่เป็นยูทูบเบอร์เอ่อใครทำเพจเก่งๆ
ไม่พูดไม่เจ
ก็เข้ามาเที่ยวแวะหา
ครับผม
อ่าที่ร้าน
ของแท้ครับผม
อ่าเขียงเนื้อวัวสดโจที่แรกคุณกระบี่สายลวดนี่ก็อยู่ที่บ้านถาวรนะทุกคนเด้ออ่า
ใช่
search ใน Google ได้เมื่อกี้ search มากี่กี่ชั่วโมงนะมาถึงเนี่ย
จากอำเภอบัวเชษมานี่ก็ร้อยโลสองประมาณสองชั่วโมง
ไม่ไม่ที่ผมแชร์ให้นะ
อ๋อ ไอ้เมื่อกี้เขาส่งไปที่
Location
location ไปที่ไอ้นี่เลย
ใช่ครับ เออ ก็คือทุกคนมาตาม location
แอฟริกา
แอฟแอฟริกาสี่พันสี่พันสี่พันโลประมาณ
ได้เลย
ไม่วางกระดูกใช่ไหม
สี่วันน่ะ
ฮะ
เสียดาย
เดี๋ยวผมจะไปปักหมุดใหม่พี่น้อง ตอนนี้ก็คือ
อืม
พิกัดคือบ้านถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมถ้าอยากมาเที่ยวหามาลองซิมเนื้อสดๆ
อืม ครับผม ครับ
ทัก inbox มาก่อนเอ่อในไอโจแฟนเพจก็ได้
ครับผม
หรือว่าเบอร์โทร 0 6 2 4 0 6 7 8 8 6 สามารถเอ่ออยู่กับผมได้เอออย่างกินหมองไหนหมองไหนหมองไหนเนี่ย
ครับผม
อย่างน้องมามาแบบจับจูดนะ ผมก็เออพอดีผมเคลียร์ทันเพราะว่าผมขายไม่ดี มันก็เลยพอพอเลยรับผิดชอบ
ฮะ
ขายด
น้องได้
ี
บอกขายไม่ดีเหรอ
หมดไปตั้งเกือบตัวหนึ่ง
แมนแต่ว่าโค้งมันเหลือไง
อันนี้คือเอาล็อกไว้ให้น้องเขาได้เลย
เออ
เออที่เขาล็อกไว้เขาบอกให้เอาไปนี่คือไว้ให้น้องเขา
ล็อกอะล็อกล็อกเออ เออแมนแมนแมนป้ระมาณนั้นครับผม
อุ ย
โอเค
อ๋อ
คลิปหน้าไปแล้วครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
เออ
อ่าฝากไปด้วยครับน้องเปาครับผมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วล็อกไปแล้ว
ล็อกแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่ม
ลงมาล็อกเลย
เออ
อ้าวปิดคลิปเลยครับ
ครับผมก็อยู่ดูคนดูอะอยู่จังหวัดไหนหรือว่าชอบกินแบบนี้หรือว่ากินไม่สุภาพนี้ก็ต้องขอโทษนะครับ
เออ
มันเป็นการกินแบบ
แมน แมน
อีสงอีสานเนาะอืมครับผม
entertain นิดนึงเออ
ถ้าไม่ชอบก็อย่าเลื่อนดูต่อไปนั่นแหละครับ ผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับครับฝากด้วยครับผมโจเนียคุณลูกปีสายลวดแล้วก็
สวัสดีครับผม อย่าลืมนะครับน้องคาโน่สายบังไฟสายจวด
บังไฟ
อ่า
จุดแตกคาตา
ซื้อ ซื้อคือหมอง
บอกว่าไอ้สโลแกนสโลแกน
คือคนลงมา
จุดบังไฟ แตกคาตา
แต่ข้าตา
ย้อนเจ้าว่าข่อยคิดฮอดเจ้า
ถูกต้อง
อ่า
เออ